วิดีโอนี้ขออ่านให้กับน้องชายที่ชื่อกวินนะครับ อยู่ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะ กระดาษลอกลายสำหรับลอกมือนะครับ ไว้ดับมือ สิบ แผ่นนะครับของแท้ แล้วก็เดี๋ยวสติกเกอร์พี่ใส่เข้าไปให้ด้วยนะครับ ของพี่แล้วก็ของบอสพี่นะครับ แล้วก็ถุงมือไซส์ S นะครับหนึ่งกล่อง แล้วก็นี่เลยตัวเด็ดเครื่องนะครับ Ink One รุ่นสามนะ สีดำเราจะยังไม่ได้ทำการแกะนะครับ น้องชายเอาไปแกะเอาเองนะ สีดำนะครับ เน้นย้ำว่าสีดำนะ ตอนที่เราได้ของปุ๊บเราตั้งกล้องนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอกลับมาให้พี่ด้วย ส่วนอันนี้นี่นะจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ว่าสีดำนะ black นะครับ black ก็คือดำล้วนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยางเพนกันกิ้งของค่าย เอฟ เค นะครับ พี่แถมให้ แล้วก็ผ้าพันกระบอกไว้สำหรับพันกับตัวเครื่องตรงนี้นะครับ พันกับตัวเครื่องตรงนี้นะ พี่แถมให้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณน้องชายมากๆ ฝากติ๊กเกอร์ร้านพี่นะครับ Object Tattoo แล้วก็ฟา Tattoo Supply นะครับ หน้าร้านอยู่ถนนข้าวสารนะครับ ร้านเราส่งของออกทุกวันนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของเข็มบริษัทดิกด้วย นี่นะครับ ของเพิ่งเข้ามา โอเค ประมาณนี้ขอบคุณน้องชายครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย